เสียงเหล่านั้นอาจเป็นเพียงแค่พื้นหลัง แต่ในบางครั้ง มันก็คือพยานปากเอกที่ไม่อาจโกหกได้เลย ค่ำคืนหนึ่งเมื่อห้าปีก่อน แสงจันทร์เลือนราง สะท้อนผิวน้ำนิ่งสงบของทะเลสาบแก้ว ณ บ้านพักตากอากาศสุดหรู ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่ง ชีวิตอันเงียบสงบของคุณอนันต์พิทักษ์ไทยกำลังจะถึงจุดจบอย่างคาดไม่ถึง ในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น เสียงกรีดร้องของแม่บ้านที่พบร่างไร้วิญญาณของคุณอนันต์ในห้องทำงานส่วนตัว ได้ฉีกกระชากความเงียบงันของผืนน้ำ และส่งคลื่นความตื่นตระหนกไปทั่ววงสังคมชั้นสูง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ภาพแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือ ความเงียบงันที่น่าขนลุก ห้องทำงานจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ข้าวของกระจัดกระจาย หรือร่องรอยการงัดแงะใดๆบนประตูหน้าต่างทุกบาน ราวกับว่าผู้ก่อเหตุไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง กล้องวงจรปิดภายในบ้านก็เสียสนิท ไร้ประโยชน์สิ้นเชิง ถูกตัดสัญญาณอย่างจงใจ หรือเป็นความบังเอิญ ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่า เป็นการโจรกรรม แต่ที่น่าประหลาดคือ ไม่มีทรัพย์สินมีค่าใดหายไปเลยแม้แต่น้อย เพชรชนินจินดา นาฬิกาหรู หรือแม้กระทั่งเงินสดในตู้เซฟก็ยังอยู่ครบ คดีนี้ดูเหมือนจะมืดแปดด้าน ไร้ซึ่งร่องรอยที่จะนำไปสู่การคลี่คลาย แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดนั้น ร้อยตำรวจเอกหญิงพิมพ์มลมาน หรือสารวัตรพิมพ์ หัวหน้าทีมสืบสวนผู้มีสายตาแหลมคม และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ก็สังเกตเห็นบางสิ่ง สารวัตรพิมพ์วัย สามสิบห้า ปี เธอเป็นตำรวจหญิงเพียงไม่กี่คนในหน่วยคดีพิเศษ ที่มีผลงานโดดเด่น เธอจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วยคะแนนเป็นอันดับต้นๆ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอย่างยิ่งยวด เธอเป็นที่รู้จักจากความละเอียดรอบคอบ ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และการใช้เหตุผลนำอารมณ์เสมอ ด้วยบุคลิกที่นิ่งสงบ แต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาด ทำให้ลูกน้องต่างให้ความเคารพและเกรงใจ สารวัตรพิมพ์สังเกตเห็นเครื่องตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัติ เครื่องใหม่เอี่ยมที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของคุณอนันต์ มันไม่ใช่ข้อความเสียง ไม่ใช่บทสนทนาที่ถูกทิ้งไว้ หากแต่เป็นไฟล์เสียงบันทึกเสียงแวดล้อม ที่ถูกบันทึกไว้ โดยไม่ได้ตั้งใจก่อนที่คุณอนันต์จะเสียชีวิต ในไฟล์นั้น มีเพียงเสียงธรรมชาติทั่วไปที่คุ้นเคย เสียงลมพัดเบาๆยามค่ำคืน เสียงนกร้องที่แผ่วเบาจากที่ไกลๆ และเสียงน้ำจากทะเลสาบที่กระทบฝั่งอย่างสม่ำเสมอ ดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่สำหรับสารวัตรพิมพ์ ผู้เชื่อว่าทุกรายละเอียดมีความหมาย ความเงียบที่แฝงอยู่ในไฟล์นั้นกลับเป็นสิ่งที่ผิดปกติที่สุด ความเงียบที่กำลังจะกลายเป็นเสียงตะโกนบอกความจริงที่น่าตกใจ เธอไม่รู้เลยว่ามันจะนำไปสู่การไขปริศนาที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่คาดคิดไว้มากนัก เรามาทำความรู้จักกับคุณอนันต์พิทักษ์ไทย ผู้จากไปอย่างกระทันหันเสียก่อน คุณอนันต์วัย ห้าสิบห้า ปี เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาเป็นที่รู้จักจากความใจดี อัธยาศัยดี และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร ทำให้การตายของเขาเป็นที่น่าตกใจยิ่งนัก คุณอนันต์เป็นคนพิถีพิถัน ชอบความสงบ และมักจะใช้เวลาในห้องทำงานส่วนตัวที่บ้านพักริมทะเลสาบแก้วแห่งนี้อยู่เสมอ เขามีความสนใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ และเพิ่งจะสั่งซื้อเครื่องตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัติรุ่นล่าสุดมาติดตั้งได้ไม่นาน ซึ่งกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิด ไฟล์เสียงปริศนาถูกส่งตรงไปยังห้องปฏิบัติการเสียงของกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยมีศาสตราจารย์ธีรวัฒน์วงศ์พิชิต นักวิเคราะห์เสียงมือหนึ่งของประเทศ ผู้มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีในการถอดรหัสเสียงจากคดีต่างๆ ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์วัย หกสิบ ปี เป็นชายสูงวัยแต่ยังคงเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นและมีสติปัญญาเฉียบแหลม เขาเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านอะคูสติก และฟิสิกส์ของเสียงโดยเฉพาะ ด้วยความหลงใหลในการตีความคลื่นเสียงมาตั้งแต่เยาว์วัย ทำให้เขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของตำรวจในหลายคดีที่หลักฐานอื่นๆมืดแปดด้าน เขาเชื่อมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์เสมอ และมักจะพูดติดตลกว่า เสียงไม่เคยโกหก หากคุณรู้จักฟังมันอย่างแท้จริง ในการวิเคราะห์เบื้องต้น ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ก็ยังไม่พบสิ่งใดผิดปกติในภาพรวมของไฟล์เสียง แต่ด้วยสัญชาตญาณและประสบการณ์อันยาวนาน เขามักจะเชื่อเสมอว่า ความผิดปกติที่แท้จริง มักจะซ่อนอยู่ในการไม่มีอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์เริ่มจากการสร้างสเปกโทรแกรม ซึ่งเป็นภาพกราฟิกที่แสดงความถี่ และความเข้มของเสียงต่างๆ ในช่วงเวลาต่างๆ สีสันบนภาพบ่งบอกถึงระดับความดัง และความถี่ของเสียงแต่ละชนิด จากนั้นเขาใช้เทคนิคการกรองเสียงรบกวนขั้นสูง เพื่อแยกเสียงหลักออกจากเสียงฉากหลัง ทำให้ได้ยินรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจถูกกลบด้วยเสียงอื่นๆ และใช้การวิเคราะห์ลายเซ็นเสียง ซึ่งเปรียบเสมือนลายนิ้วมือของเสียงแต่ละชนิด เพื่อระบุแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างแม่นยำ และแล้ว สิ่งที่น่าทึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วินาทีบนสเปกโทรแกรมเสียงนกที่เคยร้องระงมอยู่นั้นเงียบลงอย่างผิดปกติ เสียงลมที่พัดเอื่อยๆ ก็หายไปราวกับถูกดูดกลืน มันคือสุญญากาศทางเสียง ที่เกิดขึ้นกระทันหันอย่างไม่น่าเป็นไปได้ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ การวิเคราะห์อย่างละเอียดเผยให้เห็นว่า ช่วงเวลาแห่งความเงียบนั้น เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที แต่มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มันบ่งชี้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดใหญ่พอที่จะบดบัง หรือลดทอนเสียงจากสิ่งแวดล้อมโดยรอบได้ คำถามคือ อะไรกันที่สามารถทำให้เกิดความเงียบที่สมบูรณ์แบบได้เช่นนี้ และใครคือผู้ที่สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามแผนได้ ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์อธิบายเพิ่มเติมว่า ในอดีตมีคดีที่คลี่คลายได้จากหลักฐานทางเสียงที่ดูเล็กน้อย เช่น เสียงฝีเท้าที่ผิดปกติที่บ่งบอกถึงน้ำหนักตัว และลักษณะการเดินของคนร้าย เสียงกุญแจที่กระทบกันที่ระบุยี่ห้อ และจำนวนกุญแจที่พกพา หรือแม้กระทั่ง เสียงไอจากผู้ป่วยโรคหอบหืดที่บังเอิญถูกบันทึกไว้ในวิดีโอ การไม่มีเสียงจึงไม่ใช่การไม่มีหลักฐาน แต่เป็นการมีหลักฐานที่ถูกปกปิดอย่างจงใจ จากเสียงได้นำสารวัตรพิมพ์ และทีมสืบสวนย้อนกลับไปที่บ้านพักริมทะเลสาบแก้วอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาไม่ได้มองหาเพียงหลักฐานทางกายภาพ แต่กำลังมองหาเบาะแสทางเสียงที่อาจซ่อนอยู่ในภูมิประเทศ การสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาและภูมิอากาศ พบว่าไม่ไกลจากบ้านนัก มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจ นั่นคือ อุโมงค์ลมธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของลม และน้ำมานานหลายศตวรรษ นักธรณีวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงธรรมชาติยืนยันว่า อุโมงค์ลมแห่งนี้สามารถสร้างปรากฏการณ์ลมดูดเสียงได้ในบางช่วงเวลา และทิศทางลมที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งจะทำให้บริเวณนั้นเกิดความเงียบสงัดชั่วขณะ เนื่องจากกระแสลมจะพัดพาคลื่นเสียงออกไปในทิศทางที่จำเพาะเจาะจง หรือบางครั้ง ก็ทำให้เกิดการหักเหของเสียงที่ทำให้ความดังลดลงอย่างรวดเร็ว และที่น่าเหลือเชื่อคือ ช่วงเวลาแห่งความเงียบในไฟล์เสียงนั้น ตรงกับช่วงเวลาที่ปรากฏการณ์ลมดูดเสียงนี้ จะเกิดขึ้นได้พอดีในคืนวันเกิดเหตุ คำถามคือ ใครจะรู้เรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติเฉพาะถิ่นที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ได้ดีพอ ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการก่ออาชญากรรม รายชื่อของผู้ต้องสงสัยถูกคัดกรองอีกครั้ง และชื่อหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาคือ คุณสมชายสุขุมพันธ์ เพื่อนสนิทของคุณอนันต์เอง คุณสมชายวัย ห้าสิบหก ปี เป็นนักวิศวกรเสียงที่มีชื่อเสียงในอดีต เขาเคยเป็นอัจฉริยะด้านการประดิษฐ์คิดค้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบเสียงและอุปกรณ์เก็บเสียง แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ธุรกิจของเขากลับซบเซาลงอย่างมาก และเขาเริ่มมีหนี้สินรุงรัง แม้ภายนอกเขาจะดูเป็นคนใจเย็น สุขุม และยังคงรักษามิตรภาพกับคุณอนันต์ไว้ได้ แต่ลึกๆแล้ว คุณสมชายมีความอิจฉาริษยาในความสำเร็จของคุณอนันต์ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่ชีวิตของเขากลับตรงกันข้าม เขาเป็นคนฉลาดแกมโกง และมีความลับมากมายที่เก็บงำไว้ ในระหว่างการสอบปากคำ คุณสมชายให้การว่า เขาอยู่ที่บ้านตลอดคืนเกิดเหตุ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ เขาตอบคำถามด้วยท่าทีนิ่งเฉย พยายามแสดงออกถึงความเศร้าโศกเสียใจ ต่อการจากไปของเพื่อนสนิท แต่คำให้การของเขาเริ่มมีช่องโหว่ เมื่อถูกสารวัตรพิมพ์กดดันถึงความรู้ด้านภูมิประเทศ และเทคโนโลยีเสียงเฉพาะทาง สารวัตรพิมพ์สัมผัสได้ถึงความประหม่าที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ท่าทีที่สงบนิ่งของคุณสมชาย เธอรู้ว่า คนอย่างคุณสมชายไม่น่าจะให้การที่ไม่มีพิรุธได้นานนัก หากเขามีความผิด เพื่อยืนยันข้อสงสัย ทีมงานได้ตัดสินใจจำลองเหตุการณ์ขึ้นใหม่ โดยใช้โดรนติดไมโครโฟนความไวสูงบินวน รอบบ้านในทิศทางลมเดียวกันกับคืนเกิดเหตุ สิ่งที่ได้กลับมาคือ เสียงสะท้อนของปรากฏการณ์ลมดูดเสียง ที่คล้ายคลึงกับในไฟล์บันทึกอย่างน่าตกใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า มีแผนการอันแยบยลเบื้องหลังความเงียบนั้น แผนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อบดบังการบุกรุก และปกปิดการกระทำที่ชั่วร้าย สารวัตรพิมพ์ และศาสตราจารย์ธีรวัฒน์มองหน้ากัน พวกเขารู้ว่ากำลังเข้าใกล้ความจริงไปอีกขั้นหนึ่ง แต่หลักฐานที่เด็ดขาดที่สุด กลับถูกบันทึกไว้ในตอนท้ายของไฟล์เสียงจากเครื่องตอบรับ เป็นเสียงที่เบามาก จนแทบไม่ได้ยิน หากไม่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงช่วย มันคือเสียงวัตถุขนาดเล็กกระทบพื้นอย่างแผ่วเบา และเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของใครบางคน ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ใช้เทคนิคชีวมาตรเสียง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถระบุตัวบุคคลจากลักษณะเฉพาะของเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการพูด ความถี่ของเสียง หรือแม้กระทั่ง ลักษณะการหายใจที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล ความแม่นยำของเทคโนโลยีนี้ สามารถระบุตัวบุคคลได้ แม้จะมีข้อมูลเสียงเพียงน้อยนิด พวกเขานำตัวอย่างเสียงพูด และเสียงหายใจของคุณสมชายที่บันทึกไว้จากการสอบปากคำ มาเปรียบเทียบกับเสียงในไฟล์บันทึกอย่างละเอียด ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าตกใจ ลายเซ็นเสียงของลมหายใจที่สั่นเครือนั้น ตรงกับของคุณสมชายอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในภาวะที่เขามีความเครียดสูง และตื่นเต้นอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นสภาวะทางจิตวิทยาที่มักเกิดขึ้นกับผู้ก่อเหตุ เมื่อเผชิญหน้ากับความผิด ส่วนเสียงวัตถุขนาดเล็กกระทบพื้น เมื่อนำมาวิเคราะห์ความถี่ และลักษณะการกระแทก ศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ใช้ข้อมูลจากห้องปฏิบัติการที่จำลองเสียงของวัตถุต่างๆ และพบว่า เสียงนั้นตรงกับเสียงของต่างหูรูปกุญแจ ที่คุณอนันต์มักจะแขวนไว้กับพวงกุญแจส่วนตัว มันเป็นต่างหูทองคำขาวที่ประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆ ซึ่งคุณสมชายเคยเห็นบ่อยครั้ง และรู้ว่าเป็นของมีค่าทางใจสำหรับคุณอนันต์ เพราะเป็นของขวัญชิ้นแรก ที่คุณอนันต์ได้รับจากภรรยาผู้ล่วงลับ เมื่อเผชิญหน้ากับหลักฐานทางเสียงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ซึ่งถูกนำเสนออย่างเป็นวิทยาศาสตร์ และไร้ข้อกังขา คุณสมชายก็ไม่สามารถทนทานแรงกดดันได้อีกต่อไป เขาทรุดตัวลง และยอมรับสารภาพในที่สุด ดวงตาที่เคยสงบของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความรู้สึกผิดที่กัดกินมานานนับปี คุณสมชายเล่าว่า เขาได้วางแผนการฆาตกรรมอย่างแยบยล โดยใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมเสียง และอาศัยช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ลมดูดเสียง เพื่อบุกเข้าไปในบ้านอย่างเงียบเชียบ เขารู้ดีว่า ช่วงเวลาดังกล่าว จะช่วยปกปิดเสียงการบุกรุกของเขา แรงจูงใจไม่ใช่การโจรกรรมอย่างที่ตำรวจเคยสันนิษฐานไว้ในตอนแรก หากแต่เกิดจากความอิจฉาริษยา ที่สะสมมานานหลายปีในความสำเร็จของคุณอนันต์ ที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในขณะที่ธุรกิจของเขาเอง กลับซบเซาลงอย่างน่าใจหาย เขามีหนี้สินจำนวนมาก และรู้สึกว่าถูกคุณอนันต์ทอดทิ้ง ทั้งที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน คืนนั้น คุณสมชายตั้งใจจะขโมยเอกสารลับทางธุรกิจของคุณอนันต์ที่เขาเชื่อว่า จะสามารถพลิกฟื้นธุรกิจของตนเองได้ เอกสารเหล่านั้นเป็นข้อมูลการลงทุนลับๆ ที่คุณอนันต์เพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่ถูกคุณอนันต์จับได้ขณะที่กำลังรื้อค้นห้องทำงาน การเผชิญหน้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณสมชายที่ตกใจ และหวาดกลัวสุดขีด พยายามจะหลบหนี แต่คุณอนันต์พยายามยื้อยุด เพื่อขอเอกสารคืน ท่ามกลางความชุลมุน คุณสมชายได้ผลักคุณอนันต์ล้มลง ศีรษะกระแทกกับขอบโต๊ะอย่างแรง จนเสียชีวิตทันที ท่ามกลางความตื่นตระหนก คุณสมชายรีบหลบหนีไป ทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจสุดท้ายของคุณอนันต์ที่ถูกบันทึกโดยบังเอิญ และต่างหูของคุณอนันต์ที่หลุดจากพวงกุญแจ โดยไม่รู้ตัวขณะที่เกิดการปะทะกัน เสียงเหล่านั้นเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่ฆาตกรไม่อาจลบเลือนได้ คดีฆาตกรรมคุณอนันต์พิทักษ์ไทย ได้รับการคลี่คลายอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ด้วยรอยนิ้วมือ หลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจน หรือคำสารภาพในตอนแรก แต่ด้วยหลักฐานที่ซ่อนอยู่ในเสียงที่ถูกมองข้าม เสียงที่เล่าเรื่องราวของความอิจฉาริษยา ความตาย และความจริงที่ถูกเก็บงำอย่างโหดร้าย เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าเสียง ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสั่นสะเทือนของอากาศ แต่มันคือพยานที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันคือ บันทึกเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อน รอให้เราค้นหา ตีความ และเข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูล ภาพ และหลักฐานทางกายภาพ อย่าลืมว่าบางครั้ง เสียงที่แผ่วเบาที่สุด อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ การสืบสวนคดีนี้ เปิดมิติใหม่ให้กับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของวิทยาการทางเสียง ที่สามารถเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการไขคดีที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก สารวัตรพิม และศาสตราจารย์ธีรวัฒน์กลายเป็นคู่หูในการไขคดีที่ใช้เทคโนโลยี และสัญชาตญาณร่วมกันได้อย่างลงตัว ความสำเร็จนี้ไม่เพียงนำความยุติธรรมมาสู่คุณอนันต์ แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความอุตสาหะ และความเฉลียวฉลาดของทีมสืบสวน บทเรียนจากคดีนี้ ไม่ใช่เพียงการจับกุมฆาตกรได้ แต่เป็นการตระหนักถึงพลังของรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่มักถูกมองข้ามการฟังอย่างตั้งใจ การวิเคราะห์อย่างละเอียด และการเชื่อมโยงข้อมูลจากหลากหลายศาสตร์ สามารถนำไปสู่ความจริงที่คาดไม่ถึงได้เสมอ ทุกเสียงที่เราได้ยินในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงนาฬิกาเดิน เสียงนกร้องยามเช้า หรือแม้แต่ ความเงียบที่ปกคลุมยามค่ำคืน ล้วนมีความหมายซ่อนอยู่ รอให้ใครสักคนค้นพบมัน และคุณ ในครั้งหน้าที่คุณได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ลองฟังให้ลึกซึ้งกว่าเดิมสิครับ บางที มันอาจจะกำลังบอกความลับที่สำคัญกับคุณอยู่ก็เป็นได้ เสียงเหล่านั้นอาจเป็นเพียงแค่พื้นหลัง แต่ในบางครั้ง มันก็คือพยานปากเอกที่ไม่อาจโกหกได้เลย หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ